ใครส่งของอะไรมาครับเนี่ย เออเรื่องของช่างมันก่อนนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ที่วันนี้ผมต้องเอากล่องส่งของหรือกล่องไปรษณีย์มานี่นะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมเจอมาในวันนี้นะครับ เป็น trick สุดเฟี้ยวเกี่ยวกับกล่องส่งของหรือกล่องไปรษณีย์นี่นั่นแหละครับ
ห้าห้าห้า Infinity
บอกเลยว่านี่คือความรู้ใหม่ ผมเพิ่งรู้มาเมื่อประมาณ สาม นาทีที่แล้วนะครับ เห็นวิดีโอปุ๊บมาถ่ายเพื่อนๆดูปั๊บเลยครับ เจ้าเทคนิคสุดเฟี้ยวที่ว่านี้จะเป็นอะไร อันดับแรกเรามาดูวิดีโอกันก่อนเลยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน อ่า นี่นะครับก็มีกล่องไปรษณีย์มาครับ แล้วก็เอาด้ายมาครับ โยงโยงไว้ข้างใต้ก่อนที่จะปิดนะครับ จากนั้นก็สกอตเทปครับ แปะลงไปครับ ปิดปั๊บปั๊บปั๊บเพื่ออะไรครับ เดี๋ยวดูครับ พอเราส่งของปุ๊บเราได้รับของมาแล้วแกะครับดู เราสามารถดึงจากเส้นด้ายขึ้นไป เฮ้ย วู้ว้าว นี่มันง่ายได้มีเป็ดไหม ว้าว สุดเฟี้ยวครับ แล้ววิดีโอนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ช่องไทย trick นั่นเองครับ ช่องแบบ DIY Life Hack ฝีมือคนไทยครับโอ้โหเฮ้ยเจ๋งมากเลยครับวิธีนี้น่าสนใจมาก แต่มันจะทำได้จริงหรือเปล่านั้นอ่าฮ่าเป็นหน้าที่ของผมจะต้องมาพิสูจน์ดูครับ เพราะฉะนั้นเราไปทดลองพิสูจน์กันดูครับ ว่ามันทำแบบนั้นได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับไปอ่ะมาครับ วันนี้อุปกรณ์ที่มีอะไรมากครับ มีด้ายมีสกอตเทปกรรไกรตัดแล้วก็มีกล่องพัสดุอันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือเป็นกล่องที่ก็ผมได้รับของมานะครับ ก็มาทดลองให้ดูนะครับอ่ะอันแรกครับเราก็เอาด้ายวางลงไปก่อนครับ วางไปตามแนวยาวของเขาเลยนะครับ นี่ทำอย่างนี้ปุ๊บมา ต้องวางไงเนี่ยให้มันแบบสามารถเปิดกล่องได้วางให้ตรงกลางนะใช่ไหม อ่าพอเวลาปิดของปุ๊บจะได้สามารถดึงออกได้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอยู่ตรงกลาง ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ จากนั้นก็ปิดเทปไปตามปกติครับนี่ตัวว่าเราส่งของธรรมดาเลยไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวด้ายมันออกมา ปึ๊บ ผมว่าจะยากก็ตรงที่วางจับด้ายนี่แหละครับอ่ะ อ่าโอเค ได้ครับประมาณนี้ชึบ บับแล้วเราก็ตัดด้ายด้านข้างนี้ทิ้งไปทำตามสูตรครับเป๊ะเลยนี่อ่าโอเค อ่าเห็นนะครับตรงนี้คือมองด้านนอกก็จะปกติเลยครับเหมือนติดธรรมดาเห็นไหมไม่ได้มีรอยอะไรเลยนะครับว่ามันมีด้ายหรืออะไรอยู่นะครับแต่จะมีด้านข้างนี้มีด้ายให้ดึงตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้มาดูใกล้ๆครับว่าถ้าดึงออกมาจะได้แบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับนี่ตรงนี้ที่ดึงนะครับด้านซ้ายนี่นะครับมาตอนแรกข้างๆนี้ลองดูก่อนนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยไม่ได้ครับด้ายขาด <laughs> คือตัวด้ายมันไม่ได้ดึงสกอตเทปขาดครับตัวสกอตเทปผมเดี๋ยวไปใช้ สาม เอ็ม เลยอะเกี่ยวไว้เนี่ยมาดูเหมือนกันนะไม่ต้องดึงจากเชือกนี้อะ ไม่ได้ <laughs> นี่เชือกหลุดออกมาเลยอ้าวคือมันหลุดปรึ๊ดแต่ข้างในออกมามันไม่ได้แบบขาดอย่างนั้นได้เลยครับอ้าว ยังไงอ่ะไม่เห็นแบบนั้นเลยอ่ะหรือว่าด้ายของผมเล็กไปนะผมว่าเราลองเปลี่ยนเป็นอะไรที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยดีกว่านะครับในขั้นแรกสุดนะครับที่ใช้เป็นด้ายเย็บผ้าอันนี้ไม่ผ่านนะครับดึงมาด้ายหลุดออกมาก่อนหมดซะงั้นนะครับเอา คราวนี้เอาใหม่ผมว่าน่าจะต้องเป็นเชือกที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเอาเป็นเชือกนี่แหละที่เป็นเขารัดกล่องธรรมดานี่เลยนะครับแต่คราวนี้เราไม่ได้ใช้แค่รัดกล่องอย่างเดียวไงคือเราจะวางพาดเพื่อได้ใช้ในการนั้นได้ด้วยนะอ่าพาดไปตรงกลางอย่างนี้โอเคลองดูใหม่นะครับโอ้ยได้ไม่ได้ไปซะงั้นครับอึ๊บ โอเคตัดเชือกออกสักหน่อยอ่าให้เหลือไว้ข้างๆนะครับนี่ อ่าครับนี่ตอนนี้เราส่งของไปปุ๊บอย่างนี้อ่ะลองดูนะครับว่าเราจะสามารถดึงออกมาได้ไหมครับพอของถึงที่ปุ๊บเราก็ดึงเชือก อ่าได้ได้อยู่เปิดได้ไหม โอ้คือว่ามันไม่ได้ตัดตัวสกอตเทปเราให้ขาดครับมันแทรกออกมาหลุดด้านข้างครับด้านนี้ก็จะติดอยู่เหมือนเดิมเห็นไหม ติดอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้ครับเออ ต้องใช้กรรไกรตัดอยู่ดีครับเพื่อที่จะเอาของออกมาครับนี่ อ้าวไม่ได้ซะงั้นครับเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้หนอ เอาใหม่อีกทีนึงผมว่าอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ครับตรงนี้กล่องเสียได้เดี๋ยวหากล่องใหม่ดีกว่านะอ่ะโอเคให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายนะครับสามครั้งพอจบครับสามครั้งก็มากเกินไปแล้วนะครับอ่ามาดูนะครับว่าการทำครั้งที่สามเราจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคปิดให้ดีมิดชิดนะครับมาเรามาดูกันครับว่าดึงออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ดูจากด้านข้างเลยดึง วืบ อืดดูครับมันเป็นการดึงออกแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ โอ้อะไรครับเนี่ยนี่ผมทดลองทั้งสามครั้งนี่ไม่ได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าด้วยตัวเทปตรงเนี้ยมีผลหรือเปล่านะครับเหมือนอย่างเนี้ยผมใช้เป็นเป็นยี่ห้อ สาม เอ็ม เลยนะก็คือของดี สาม เอ็ม ก็มีชื่อเสียงนะครับเกี่ยวกับพวกเทปพวกกาวนี่นะครับไม่รู้นะมันอาจจะเหนียวเกินไปจนไม่สามารถทำได้ก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะลองดูนะครับเป็นยี่ห้อที่อาจจะไม่ได้โด่งดังเท่า สาม เอ็ม แต่ก็เป็นยี่ห้อสกอตเทปเหมือนกันนี่แหละลองดูอีกทีนึงครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลองดูนะครับไม่ใช่ว่าถ้ายี่ห้อนี้ทำขาดได้นี่โอ้โหเหมือนผมโฆษณา สาม เอ็ม เลยนะครับเนี่ยจ่ายสปอนเซอร์ผมมาด้วยนะครับ <laughs> อ่ามานะครับดูครับมาเป็นยังไงหนึ่งสองสาม อืมคือไม่ถึงกับมันขาดกลางครับแต่ถามว่าเปิดได้ไหมก็สามารถเปิดออกมาได้เห็นไหมครับแต่ว่าตัวสกอตเทปยังไม่ได้ขาดนะเห็นไหมสกอตเทปยังอยู่ดีอยู่แค่มันเปิดย่นออกมาขึ้นไปอย่างนั้นนะครับไม่เห็นเหมือนในวิดีโอเลยในวิดีโอนั้นคือได้ตัดขาดครึ่งอย่างนี้เลยนะครับ แต่การขาดครึ่งนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะขาดได้นะส่วนมากก็ต้องใช้กรรไกรแต่มันถึงจะขาดได้ใช่ไหมเอออืมหรือว่าเอาแบบนี้ลองครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายลองเอาด้ายไว้ข้างบนดีไหมอ่านึกภาพออกไหมนี่เอาด้ายไว้ข้างบนนี้อ่าอาจจะไม่ต้องเอาลงไปข้างล่างนะเอาได้ไว้ข้างบนแล้วลองดูว่าพอเราจะสามารถแบบดึงออกหรือเปล่าอ่าไม่แน่ไม่แน่เมื่อกี้ได้มันอาจจะลงไปอยู่ต่ำข้างล่างกล่องมันบังมันก็เลยไม่สามารถทำได้ใช่ไหมครับครั้งที่สี่นะครั้งที่สี่เกินมาครั้งหนึ่งนะปกติให้โอกาสแค่สามครั้งนะครับครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายนะครับลองดูครับคราวนี้ลองเอาเป็นด้ายที่เหมือนเขาเลยด้ายเย็บผ้าแต่ว่าเอาไว้ข้างบนนะครับ อ่ะโอเค ลองดูนะครับ ตอนนี้ได้อยู่ข้างบนแล้วนะครับ เราจะมาดึงออกครับหนึ่งสองสาม ได้ขาด <laughs> อะไรครับเนี่ยด้านนี้ก็ได้นะครับนี่ดีนะโชคดีนะมีสองด้านมาหนึ่งสองสาม มาได้ได้ขาดอีกแกะไม่ได้แกะไม่ได้ แกะไม่ได้ได้ขาดเฮ้ย เอาลองเปิดสักนิดนึงเอาได้ออกมานิดนึงปึ๊บ ปึ๊บอ่า ได้มาได้มา นะได้ไปไหนแล้วปึ๊บอ่านี่ดูนะสมมติว่าได้ขาดนี่เอ้ยเอ้ยได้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 ปึ๊บอ่าดูครับ ก็เปิดได้ไม่หมดอยู่ดีเพราะว่าเราตัดตรงกลางอะไรเงี้ยเอออืมคือตรงนี้เท่าที่ผมลองดูแล้วนะครับถ้ามันเริ่มขาดแล้วมันทำให้ขาดได้แต่ณตอนแรกสุดอะที่เราเอาด้ายวางพาดลงไปอย่างเงี้ยนะครับพาดลงไปแล้วปลายสกอตเทปแปะด้ายเราไม่สามารถตัดเริ่มต้นจากต้นหัวสกอตเทปได้อะตรงหัวตรงเนี้ยมันไม่สามารถเริ่มตัดเข้ามาได้นะครับเนี่ยเหมือนแปะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับด้ายมันไม่แข็งแรงพอที่จะเริ่มตัดตรงนี้ขาดได้นะครับเนี่ยมันจะแบบออกซ้ายออกขวาหรือว่าแบบลูดไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมีการขาดขึ้นหนึ่งแล้วจึ๊กเวลาดึงต่อไปมันก็จะดึงได้เองครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าแสดงว่าในวิดีโอที่เราดูเขาอาจจะใช้ trick แบบนี้ก็ได้ครับอาจจะแอบเจาะไว้นิดนึงเพื่อเวลาดึงให้มันเห็นแบบนี้หรือไม่ก็มันมีหลายปัจจัยครับอาจจะเป็นตัวสกอตเทปที่เอามาติดตรงนี้อาจจะเป็นตัวที่อ่อนกว่าหรือเป็นยี่ห้ออะไรยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็ตัวเส้นด้ายตรงนี้ก็อาจจะมีด้ายด้ายประเภทอีกด้ายเย็บผ้าแบบหนาแบบบางหรือว่าแบบหรือว่าเชือกผูกก็โอ้มันเยอะไปหมดเลยนะครับมันก็หลายปัจจัยนะครับแต่วันนี้เท่าที่ผมลองดูสี่ครั้งเห็นไหมครับไม่ได้เลยครับครั้งที่สี่ถามว่าได้ไหมก็ถือว่าไม่ได้หรอกถือว่าโกงผมแอบเอากรรไกรตัดให้นะครับถ้าถึงขนาดมีกรรไกรตัดอย่างนั้นแล้วเอากรรไกรตัดไปเลยก็ได้ไม่ต้องมานั่งดึงเชือกอยู่หรอกถูกปะล่ะเออเพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับที่เขาบอกว่าเอาด้ายใส่ไว้ใต้กล่องก่อนที่ติดสกอตเทปจะทำให้เราดึงสกอตเทปออกมาได้อย่างง่ายดายนั้นเท่าที่ผมทดลองดูวันนี้นะครับไม่เป็นความจริงครับทำไม่ได้เลยครับสี่ครั้งไม่ได้สักครั้งเลยเห็นไหมครับทดลองหลายแบบหลายอย่างแล้วสกอตเทปทุกอย่างแล้วยังไงก็ไม่ได้จริงๆครับหรือว่าผมมีความผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงไปเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำผมมาได้นะครับผมพยายามดูแกะและทำตามทุกขั้นตอนแล้วนะครับแต่ไม่ได้จริงๆนะครับโอเคครับการพิสูจน์วิดีโอจาก Tiktok วันนี้มีเท่านี้แหละครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเจออะไรเจ๋งๆแบบนี้ไม่ต้องจาก Tiktok ก็ได้นะครับจาก YouTube จาก Facebook ทุกช่องทางครับบอกผมมาครับเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรแบบนี้มาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูให้เห็นกันเต็มๆสองตานะครับไม่มีเฟกไม่มีตัดต่อนะครับได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับเหมือนอย่างวันนี้ไม่ได้เฮ้ แล้วครับถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดวิดีโอการพิสูจน์ของผมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับเราดูว่าผมจะพิสูจน์เรื่องอะไรอีกครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับโดนเขาหลอกอีกแล้วเอื้อเอื้อ